ครับก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็จะเสียบ volume นะครับ พร้อมกับสับ volume นะครับ วันนี้นะฮะ ต่อไปจะเป็น volume sub นะครับ volume sub ผมจะใส่ 3 เส้นนะครับ ผมได้คลิปนะฮะดูการวิธีการมาจากพี่ นะครับ ที่พี่ๆที่เขา ทำก่อนผมนะครับ ผมก็เรียนรู้วิธีมากับแกนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมจะใส่ 3 ขานะครับ ตัวปุ่ม volume sub นะครับ แล้วเราก็มาตัดขานะครับ ตัดขานี่ครับ แล้วเราก็ งอให้มันมาเชื่อมติดกันนะครับ ติดกันอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เชื่อมรูบนหรือว่ารูล่างก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ รูล่างหรือรูบนก็ได้นะครับ ให้เอาเป็นแถวนะฮะ เลือกแถวบนหรือแถวล่างก็ได้นะครับ ส่วนผมจะเลือกแถวบนนะครับ จากที่อยู่ใกล้กับ ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ ผมก็จะ พับนะครับ พับนะครับ เสียบวอลลุ่มไปก่อนแล้วก็พับให้มันเชื่อมกันนะครับ มาดูกันเลยครับ เราเสียบลงไปนะครับ ค้างไว้สักวิ 2 วิก็ได้นะครับ นี่โอเคครับ นี่ผมจะเสียบไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เราค่อยมาเชื่อม ส่วนด้านนี้เราค่อยมาเชื่อมเข้ากับหัววอลลุ่มอีกทีนะครับ 3 ขานะครับ ผมจะเริ่มนะครับ เริ่มจากสมมติว่าเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ ผมจะเริ่ม จากขาใดขาหนึ่งก็ได้นะครับ ผมจะเริ่มจากนี้นะครับ มันก็จะเรียง น้ำเงินเขียวนะครับ ขึ้นบนก็จะเป็นเหลืองนะครับ มาส้มนะครับ มันจะวนกันอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วมันจะง่ายต่อการจำนะครับ เป็นวิธีของคิดของผมเองนะครับ อันนี้ผมลองผิดลองถูกแล้วก็ลองทำ ผมว่าวิธีนี้มันผมเข้าใจ ง่ายนะฮะ <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆจะเข้าใจเหมือนผมไหมนะครับลองดูครับ ลองดูแรกๆมันยากนะครับ สับสนนิดนึงครับ หลังๆมาเนี่ยเรามั่นใจว่าเราทำถูกเราก็จะทำเป็นอัตโนมัตินะครับ นี่ผมจะไล่นะครับ น้ำเงินนะครับ บนนะครับ ไปก็จะเป็นเขียวนะครับ ผมจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับแล้วก็บนลงล่างนะครับ เขียวเสร็จนะครับแล้วก็เหลืองนะครับ แล้วก็ต่อจากเหลืองมันก็จะเป็นส้มนะครับ เสียบลงไปนะครับ ผมก็จะทำแบบช้าๆนะครับ ไม่รีบนะครับกว่าจะได้อันนึงก็เป็นชั่วโมงครับ วิธีผมก็จะแบบบ้านๆนะครับใช้หัวแรงอันเดียวครับไม่มีอะไรเลย โอเคเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง ทำการไล่ตะกั่วนะครับแล้วก็ใส่วอลลุ่มอีกทีนะครับ แล้วคลิปมันจะยาวเกินครับ ครับมาต่อกันนะครับก็เสียบเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้จะคร่าวๆก่อนนะครับยังไม่ไล่ตะกั่วนะฮะ คร่าวๆก่อนนะครับยังไม่ไล่ตะกั่วนะครับ เราก็จะมาตัดขานะครับ ให้มันโดยที่มันให้โผล่มา จากแผ่นปริ้นนะครับ สักหน่อยนะครับเพื่อที่จะเราเติมตะกั่วให้ยึดให้แน่นอีกทีนะครับ ผมก็จะใช้วิธีตัดอย่างนี้นะครับ ตัดทีละขานะครับ งานใจเย็นครับค่อยๆทำ ผมจะตัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเติมตะกั่วนะครับ ลำบากนิดนึงครับการถ่ายทำนะฮะ ประมาณนี้นะครับตัดไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้นะครับเราก็จะมาเติมตะกั่วนะครับ คลิปก็จะยาวหน่อยนะฮะ ไม่ได้ตัดเลยครับ เราจะมาเติมตะกั่วนะครับ จะเติมจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ มันจะแข็งแรงนะครับ เสาของขาวอลลุ่มก็จะไม่โยกนะครับ ถ้าเราปล่อยไปเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ ถ้าอันไหนมันไม่แน่นเนี่ยมันมีผลต่อเสียงครับ เวลาเราขยับตู้หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ เสียงมันก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กดังเบาบ้างแรงบ้างครับ ก็ต้องมานั่งย้ำนะครับ นี่ครับ จี้ไว้สักพักหนึ่งนะครับให้ตะกั่วมันไหลลงไปนะครับ นิดนึงนะให้มันเชื่อมกันแน่นๆนะครับ ตะกั่วที่ผมใช้ก็จะเป็นเบอร์ 0.8 นะครับ 0.8 มิลนะครับ มันจะมี 1.2 มันจะใหญ่กว่านี้นะครับ มันจะทำยากกว่านี้นิดนึง ผมใช้ 0.8 เราก็จะไลฟ์ไปนะครับ <laughs> เสียงผมก็เหมือนคนง่วงนะครับ ตอนนี้ก็ จะตีหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเราตัดสั้นเกินไปเนี่ยมันจะจี้ยากนะครับ อันนี้มันสั้นไปหน่อยครับ เราต้องจี้นานๆหน่อยให้มันไหลลงไปนะครับ เราโยกดูว่ามันแน่นไหมนะครับ เรากดจากข้างในออกมาก็ได้ครับ โอ้ยมันมี ช่องอยู่นะครับ จี้นิดนึงนะครับ เราก็ดันออกมา ออกมาแล้วครับ ตัดสั้นไปก็มีวิธีแก้นะครับ โอเคครับ แน่นแล้วนะครับ ผมก็จะทำแบบบ้านๆนะครับ ไม่ใช้งานได้จริงนะฮะ ไม่แบบสวยขนาดแบบเราไม่ได้เรียนโดยตรงนะครับ เราก็ฝึกฝนทำ บ่อยๆนะครับ มันเป็นเองครับ อย่างซ่อมอะไรอย่างเงี้ยวงจรต่างๆเนี่ยผมก็ยังไม่เก่งขนาดนั้นยังไม่เป็นนะครับ ก็ได้แค่ย้ายวอลลุ่มนะครับ ย้ายวอลลุ่มใส่คาปา ประกอบตู้ลำโพงนะครับ ให้ไปซ่อมวงจรอะไรเงี้ยเปลี่ยนซีอะไรต่างๆผมยังไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คความเรียบร้อยนะครับ ว่า มันแข็งแรงไหมนะครับ มันโยกไหมนะครับ ตะกั่วมันเต็มไหมนะครับ อันนี้คือโอเคใช้ได้ผ่านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดคราบฟลักอีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้แปรงสีฟันนะครับ จุ่มทินเนอร์เช็ดคราบฟลักนะครับ แต่ผมทินเนอร์หมดครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะใช้ ทินเนอร์เช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาทำใส่ volume กันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจาก ใส่ volume แรกนะครับ เป็น volume main นะครับ พร้อมกับสายสวิตช์นะครับ มันจะเป็น8ขานะครับ ผมจะตัดนะครับ อย่างหัวของผมหัวย้ายของผมมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะเสียบเข้าไปไม่ได้นะครับ ผมต้องเนี่ยนั่งตัดทุกขานะครับ วิธีก็จะยากหน่อยนะครับใช้เวลานานนะครับ คือผมชินกับตรงนี้ไปแล้วครับอย่างพี่ท่านอื่นก็แนะนำให้ ใช้สายซิลสายอะไรเงี้ยผมยังอินกับตรงนี้อยู่นะครับก็ยังใช้ได้ก็เลยใช้ไปก่อนนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่ให้ดีก็ใช้สายซิลไปเลยนะครับ จะดีกว่านะครับ แต่ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ แต่ผมชินกับอย่างนี้ครับมันง่ายดีนะครับเนี่ยพอผมเสร็จผมเสียบปุ๊บผมก็บัดกรีแล้วก็ เอาปลอกสีดำเนี่ยเลื่อนออกมาปิดนะครับ ง่ายต่อการ service ด้วยนะครับแต่อาจจะไม่สวยมากนะครับ ผมจะตัดตรงนี้ทุกอันนะครับ ทุกขานะครับ นี่ครับปอกอย่างนี้นะครับอันนี้6ขาวอลลุ่มนะครับแล้วก็มาปอกสายสวิตช์นะฮะ แล้วก็เทคนิคของผมนะครับก็จะเสียบ6ขาของขาสวิตช์ไปก่อนนะครับส่วน ไอ้ขาวอลลุ่มนะครับ2ขาสวิตช์ด้านหลังเนี่ยผมจะใส่ที่หลังนะครับ มันจะใส่ง่ายนะครับมันจะไม่เกะกะวอลลุ่มขา6ขานั้นนะครับ นี่นะครับ เราไปดูขาวอลลุ่มเรานะครับ ผมเริ่มจากแดงนะครับ เริ่มจากแดงนะฮะเริ่มจากแดง มันก็จะวนไปอย่างนี้นะครับ แดงขาหน้าแรกนะครับมันจะวนส้มนะครับเขียวขาหน้าแรกอันนี้หลังเขียวอันนี้หน้าม่วงนะครับม่วงในอยู่สุดท้ายนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับพอลุ่มปุ๊บเนี่ยนะฮะ ขาแรกก็อยู่ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตัวที่ผมจะเสียบแบบหันทางหน้าเนี่ยนะฮะ ไว้ด้านหน้านะครับเวลาบัดกรีเนี่ยมันจะง่ายนะครับ นี่ฮะ หันหน้าออกไปข้างนอกนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะหันหน้าออกมาเหมือนกันนะครับไม่ได้หันแบบนี้ไปแบบเหมือนอันขาข้างหน้านะครับ ขาข้างหน้าผมจะหันหน้าไปทางออกไปทางนิ้วก้อยนะครับ ส่วนอันขาหลังขาแดงนะครับก็จะหันหน้ามาทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันจะบัดกรีง่ายนะครับ ผิดครับเหลืองก่อนนะครับ คือผิดขาไม่ได้นะครับ ตรงนี้ถามว่าพังไหมไม่พังนะครับ แค่เสียงมันจะไม่มา มันจะสลับกันนะครับ ผมจะทำให้ดูขาเดียวนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ ขาอื่นก็พี่ๆก็ทำตามได้เลยนะครับ นี่ฮะ พอเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็มาบัดกรีนะครับ ส่วนไอ้สวิตช์นะครับ เอาไว้ที่หลังนะฮะ ผมไม่มีอะไรมากมาย ผมใช้อุปกรณ์ง่ายๆครับ แหนบวางนะครับ อุปกรณ์ครีมตัดสายไฟผมนะฮะ ผมยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ ใช้อย่างนี้มาตลอดนะครับ ก็บัดกรีนะครับ เดี๋ยวบัดกรีตรงนู้นแล้วก็มาไล่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงสีทองแดงที่มันติดกับ ปลายของ ขาเสียบนะครับ ติดบัดกรีให้หมดเลยนะครับ เนี่ยไม่ยากครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็บัดกรีด้านหลังนะครับ ขานี้จะซับซ้อนหน่อยนะครับ มันจะมีวิธีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ พี่ๆเอาไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ นี่นะครับ เสร็จนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกผมจะใส่ขาสวิตช์ไว้ที่หลังนะครับ ผมจะใส่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะง่ายนะครับ ถ้าผมใส่ตรงสองขานี้ไปแล้วนะครับ แล้วเรามาใส่อย่างนี้มันจะติดมันจะยากนะครับ ผมจะสวมสายที่ผมปอกนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ขาสวิตช์นะครับ เราก็ดูสายให้ดีนะครับ ว่าไหนอยู่ฝั่งขวาหรือซ้ายนะครับ ไอ้น้ำเงินม่วงนะครับ ม่วงขวา ก็เสียบลงไปนะครับ ปึ๊บนะครับ ก็เขียวนะฮะ เสียบเสร็จแล้วก็บัดกรีนะครับ คลิปก็จะบ้านๆเลยนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามันไม่มานะครับ มันจะติดตรงแง่งนะครับ เราต้องงัดตรงแง่งกันนิดนึงนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันติดปุ๊บเราใจเย็นๆนะครับค่อยๆทำไปดันมันเนี่ยมันหักนะครับ ลำโพงนี้มันเปราะบางมากนะครับ แน่อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ค่อยๆทำ อย่างที่ผมบอกว่า ผมทำนะครับ เร็วสุดผมนะครับ ชั่วโมงนิดๆ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆจังๆจริงๆคงไม่ถึงชั่วโมงหรอกครับ ถ้าจะแบบรีบๆเลยนะฮะ แต่ผมจะทำเรื่อยเปื่อยผมทำไปจับโทรศัพท์ไปบ้างนะครับ ทีคนทักมาอย่างเงี้ยฮะ เราก็คุยไปด้วยทำไปด้วย ชั่วโมงหน่อยๆนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ การย้ายวอลลุ่มนะครับ อันนี้วอลลุ่มหลักนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ วอลลุ่มอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็มันจะมีทริคตรงนี้นะครับ วอลลุ่มที่ปรับเบสนะครับ ของบอร์ดดำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมจะเอาขามาตัดนะครับ ผมจะตัดขานะครับ จากด้านบนนะครับ ของวอลลุ่มนะครับ ออกสักนิดนึงนะครับ เศษ1/4นะครับ เพื่อที่จะพับลงมานะครับ โฟกัสมา มันจะทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีใครถ่ายทำนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เสียบครับ ดำนะครับ เริ่มแรกคือดำนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้นะครับ ต้องปอกสายก่อนนะครับ โอ้โห คลิปยาวมากนะครับ กะจะทำสั้นๆนะครับ แต่มันทำไม่ได้ครับสั้นๆนะมันต้องอธิบายแล้วก็ทำแบบเหมือนทำแบบสอนทำเลยครับ ถึงจะเป็นนะครับ นี่ครับปอกเรียบร้อยนะฮะ เราก็เสียบนะครับ มันเริ่มจากดำใช่ไหมฮะ ดำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ เสียบลงไปโดยหงายหน้าขึ้นมานะครับ เพราะตรงนี้เราไม่ได้ปิดบัง ไม่มีอะไรมาบังมันนะครับ เราไม่ต้องหันหน้าออกนะครับ ปกติเราต้องหันอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอยู่ข้างล่างเราจะหันอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะบัดกรีง่ายนะครับ ยุงก็กัด พอเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เราจะพับนะครับไอ้ตรงที่เราตัดไว้นะครับ พับลงไปนะครับ ให้เกือบชนนะครับ เราก็บัดกรีให้ติดนะครับ นี่คือช่องซับนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ได้เทคนิคอย่างนี้มาจากพี่จำชื่อแกไม่ได้นะครับ ผมดูวิธีแกทำนะครับ ติดตามแกช่องของแกด้วยนะครับ ผมก็ยังเป็น ติดตามแกนะครับ มีวิธีใหม่ๆมาทำผมก็จำมาใช้ครับ อันไหนดีเราก็ทำมาประยุกต์ใช้กับ ตัวเรานะครับ แล้วก็บัดกรีนะครับทีนี้ เรียบร้อยครับ ตอนบัดกรีอะไรมันง่ายมัน ร้อนมันใช้เวลาไม่นานครับ แล้วก็มาเช็คว่ามันติดกันไหมเนี่ยอันไหนมันน้อยตะกั่วน้อยนะครับ เราก็เติม นี่เยอะเลยเนี่ย ผมเติมเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อความแน่นหนาครับ นี่ฮะ แล้วเราก็พับซ้ายนะครับ ดันซ้ายไปปิดนะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนวอลุ่มอื่นเราก็ทำเหมือนวอลุ่มหลักนะครับ ดูวอลุ่มให้ตรงขาดีๆนะครับก็บัดกรีแล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมมีคลิปอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับลำโพงบลูทูธ DIY นะครับ ผมจะ มาอัปโหลดให้กับเพื่อนๆ พี่ๆได้ดูกันนะครับ แบบบ้านๆนะครับ สไตล์ผมนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ